สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันจะขอมารายงานในส่วนของสถานการณ์สำคัญ และการเตือนภัยเกี่ยวกับน้ำล่าสุดนะคะ ซึ่งขณะนี้น้ำมวลน้ำจากทางเหนือนั้นไหลลงยังสู่ภาคกลางแล้วนะคะ และขณะนี้มวลน้ำก้อนใหญ่จากภาคกลางนั้น จะได้ไหลลงผ่านกรุงเทพมหานครเพื่อลงไปสู่ทะเลค่ะ ซึ่งดิฉันเองก็ได้กำกับทางหน่วยงานทุกกระทรวงและกรุงเทพมหานครรวมถึงทุกเหล่าทัพนั้น ในการที่จะช่วยระวังป้องกัน เพื่อไม่ให้กรุงน้ำนั้นกระทบความเสียหายกับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร เพื่อให้กระทบให้น้อยที่สุดค่ะสำหรับข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่ขณะนี้นะคะ พลังของน้ำครั้งนี้นั้นมีแนวโน้มที่จะมาก เกินกว่าพนังกั้นน้ำหรือประตูน้ำที่จะรับรวมถึงมาตรฐานต่างๆที่ป้องกันค่ะ ดังนั้นจึงเป็นมีโอกาสสูงอย่างยิ่ง ที่น้ำอาจจะทะลักเข้ามาในพื้นที่ทั้งในส่วนของพื้นที่ชั้นใน ชั้นกลาง และชั้นนอกของกรุงเทพมหานครในส่วนของกรุงเทพมหานคร ขณะนี้พื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่สุดนะคะ ก็คือบริเวณแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยา และพื้นที่ตามแนวพนังกั้นน้ำต่างๆ รวมถึงพื้นที่นอกแนวริมน้ำที่อาจจะมีผลกระทบที่เกิดจากน้ำท่วม หรือระดับน้ำที่จะสูงขึ้นเท่าใดนั้น ก็ขึ้นอยู่กับสองประการค่ะ ก็คือขีดความสามารถในการที่จะบริหารจัดการครั้งนี้ เนื่องจากปัญหาต่างๆนั้นก็จะมีมีหลายประการด้วยกันนั้น รวมถึงความสูงของพื้นที่ที่อาจจะมีความสูงต่ำตามระดับในกรุงเทพมหานคร ทำให้อาจจะมีน้ำท่วมในแต่ละพื้นที่นั้นไม่เท่ากันค่ะ เมื่อวานนี้ดิฉันก็ได้ไปมีโอกาสไปสำรวจตรวจอุโมงค์ระบายน้ำยักษ์ของกรุงเทพมหานครนะคะ รวมถึงมาตรการต่างๆของกรุงเทพมหานคร ร่วมกับผู้ว่าราชการเอ่อร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาท่านผู้บัญชาการทหารบก ก็ยืนยันค่ะว่าทุกฝ่ายจะใช้วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่เพื่อที่จะแบ่งเบาและลดภาระในเรื่องของน้ำท่วมขังในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นให้เร็วที่สุดค่ะ สำหรับแนวทางป้องกันเพื่อให้น้ำนั้นไม่เมื่อไม่ให้น้ำนั้นท่วมกรุงเทพมหานครทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งภาครัฐและภาคเอกชนก็จะช่วยกันในส่วนของการพยายามที่จะป้องกันตั้งแต่บริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานั่นหมายถึงผลกระทบที่มายังพื้นที่ฝั่งธนบุรีซึ่งขณะนี้มีน้ำเหนือผ่านมาทางจังหวัดปทุมธานีนนทบุรีได้ล้นเข้ามาในส่วนบริเวณอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีและเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครแล้วซึ่งขณะนี้เรากำลังป้องกันบริเวณคลองมหาสวัสดิ์ ซึ่งโดยโดยการเร่งระบายน้ำลงแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อที่จะระบายทรงสู่อ่าวไทยให้เร็วที่สุดค่ะ นอกจากนั้นตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยารัฐบาล และกรุงเทพมหานครจะดูแลแนวคันน้ำนั้นในส่วนของพนังกั้นน้ำนั้นเพื่อให้สามารถที่จะแข็งแรงและทนทานในส่วนของ แรงอันมหาศาลของน้ำได้แต่อย่างไรก็ตามน้ำนั้นมีปริมาณเกินกว่าศักยภาพของระบบ ที่จะรองรับได้ดังนั้นอาจจะมีผลกระทบในส่วนของพื้นที่ต่างๆของทางฝั่งธนบุรีรวมทั้งจังหวัดปริมณฑลอาจจะมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ที่เป็นที่รุ่มซึ่งคาดว่าเฉลี่ยระดับน้ำนั้นจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เมตรค่ะ สำหรับอีกบริเวณหนึ่งนะคะเราก็ได้มีการมาตรการนะคะในส่วนของบริเวณตอนเหนือของกรุงเทพมหานครค่ะเราก็ได้มีมาตรการที่จะพยายามที่จะลดความกดดันของพลังน้ำคือการพยายามที่จะปิดประตูระบายน้ำปากคลองเปรมประชากร ซึ่งโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ในเขตดอนเมือง หลักสี่สายไหม บางซื่อ บางเขน ถนนพหลโยธิน ไปจนถึงอนุสรณ์สถานดอนเมืองและถนนวิภาวดีรังสิต เพื่อให้ได้รับผลกระทบที่ลดน้อยลงโดยการที่จะเร่งระบายน้ำจากคลองรังสิตลงมายังคลองหกวาสายล่างเพื่อลดปริมาณน้ำที่จะเข้าสู่ใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานครหรือพื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นในเพื่อที่จะไม่ให้สร้างความเสียหายให้มากเกินไป ถ้าหากมาตรการนี้เป็นไปตามแผนและไม่มีความเสียหายตามแนวผนังกั้นน้ำต่างๆเพิ่มเติมก็น่าจะสามารถที่จะควบคุมไม่ให้ระดับน้ำนั้นสูงเกิน ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ อีกบริเวณหนึ่งนะคะก็คือบริเวณด้านตะวันออกของกรุงเทพมหานคร นั่นคือบริเวณมีนบุรี หนองจอก ลาดพร้าว ซึ่งมีคลองระพีพัฒน์ คลองหกวาสายล่าง และคลองแสนแสบ เรามีมาตรการทางเร่งในส่วนของการระบายน้ำไปยังทางตะวันออก เพื่อลงสู่ทะเลตามแนวคลองที่ได้มีการขุดไว้ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราได้มีการเรียนชี้แจงพี่น้องประชาชนไว้ว่าเรามีการขุดแนวคลองทั้งในส่วนของตะวันออกและตะวันตก ถ้าหากน้ำเข้ามาตามแนวทางเหล่านี้ ก็จะไหลลงสู่ทะเลและออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาผ่านคลองแสนแสบอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนอกจากพื้นที่เหล่านี้อยู่ในเขตหลากน้ำ ดังนั้นระดับน้ำจะสูงกว่าบริเวณอื่น โดยจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ สำหรับกรณีที่เลวร้ายที่สุด หากเราไม่สามารถที่จะป้องกันจุดใดจุดหนึ่งหรือทั้งสามจุดดังกล่าวได้ หรือไม่สามารถชะลอพลังอันมหาศาลของมหาศาลของน้ำได้ เพราะมีปัจจัยอื่นที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่น แนวเขื่อนพัง แนวพนังกั้นน้ำพังหรือชำรุด หรือแม้กระทั่งระดับน้ำในทะเลนั้นสูงกว่าที่คาดหมายไว้ ระดับน้ำในกรุงเทพมหานคร เนื่องจากกรุงเทพมหานครนั้นมีพื้นที่สูงต่ำแตกต่างกันไป ดังนั้นจะมีระดับน้ำตั้งแต่ สิบ เซนติเมตร ไปจนถึง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งฉะนั้นเราจะควบคุมน้ำให้เข้าในเขตกรุงเทพมหานครนั้นให้น้อยที่สุด จำนวนวันให้น้อยที่สุด โดยการหยุดการไหลให้เร็วที่สุด โดยการใช้ระบบสูบน้ำทั้งหมดที่มีอยู่ ทั้งในส่วนของกรมชลประทาน ทั้งในส่วนของเรือผลักดันน้ำ และในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้น ในการเร่งระบายน้ำ เพื่อลดความรุนแรงและลดการท่วมขังในน้ำในพื้นที่ของมหานครนั้น กรุงเทพมหานครนั้นให้เร็วที่สุดค่ะ ดังนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการประมาท ตั้งแต่วันนี้อยากขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า เพื่อให้เราอยู่ในการไม่ประมาทและมีการเตรียมตัว เห็นควรให้พี่น้องประชาชนนั้นเคลื่อนย้ายสิ่งของที่มีค่าขึ้นในที่สูง เพื่อให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยจากน้ำท่วมขัง และดิฉันได้มอบหมายให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนั้น เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดในการรักษาสถานที่สำคัญเช่น พระบรมมหาราชวัง โรงพยาบาลศิริราช เขตพระราชฐานต่างๆ ระบบสาธารณูปโภคเช่น โรงไฟฟ้า โรงประปา โรงพยาบาล ให้ได้ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ให้น้อยที่สุดค่ะ อันหนึ่ง ดิฉันขอเรียนว่าเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นตามแนวบนถนนวิภาวดีรังสิตด้านเหนือ และด้วยความไม่ประมาท ในเย็นวันนี้ ดิฉันได้ขอให้ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ย้ายผู้ที่พำนักอยู่ในศูนย์พักพิงที่ดอนเมืองแห่งนี้ ไปยังศูนย์พื้นที่ต่างๆ บางที่ในส่วนของกรุงเทพมหานคร และในจังหวัดต่างจังหวัด เพื่อให้เกิดความสะดวกและปลอดภัย นอกจากนี้ก็ได้มีการสั่งการให้ย้ายเครื่องอุปโภคบริโภคที่ได้รับบริจาคจากพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะนำใจแจกจ่ายกับผู้ประสบภัยนั้น จากท่าอากาศยานดอนเมืองชั้นล่างนั้น ไปที่อาคารจันทนะยิ่งยง ในบริเวณสนามกีฬาแห่งชาติสุพัชลาไสย ซึ่งพี่น้องประชาชนที่ต้องการจะบริจาคสิ่งของ หรืออาสาสมัครที่จะช่วยบรรจุสิ่งของต่างๆนั้น สามารถไปที่สนามกีฬาแห่งชาติสุพัชลาไสยได้ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะ และขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนค่ะว่าสำหรับศูนย์สปภ.จะปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มที่และยังคงยืนยันที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ และพร้อมที่จะสนับสนุนร่วมทำงานร่วมกับทางกรุงเทพมหานคร จนกว่าวิกฤตครั้งนี้จะผ่านพ้นไปค่ะ ขณะเดียวกันนี้ ดิฉันขอเรียนว่านอกจากการแก้ไขวิกฤตการณ์ที่เกิดจากน้ำท่วมครั้งนี้ รัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นก็ได้มีการจัดการมาตรการอื่นๆเพิ่มเติม เพื่อเป็นการไม่ประมาทและรองรับรวมถึงการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ โดยในวันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เป็นวันหยุดราชการพิเศษ เพื่อที่จะเป็นการระมัดระวังในช่วงของที่มีน้ำทะเลหนุนสูงนั้น ไปสำหรับจังหวัดที่ประสบอุทกภัยก็ได้ทั้งหมดที่มีการประกาศไว้ จะมีการมีมติในการหยุดราชการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด นี้เป็นต้นไป แต่ขอให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับน้ำทั้งหมดที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนนั้น ขอความร่วมมือให้อยู่ปฏิบัติงานให้ความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ พร้อมกันนี้ทางทางรัฐบาลก็ได้อำนวยความสะดวกสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะต้องการเดินทางกลับบ้านพักในส่วนของต่างจังหวัด หรือจะเข้าไปพักในศูนย์พักพิงในต่างจังหวัดนั้น สามารถที่จะตัดสินใจในการที่จะไปพักในสถานที่ที่ราชการจัดไว้ให้ได้ ดิฉันได้กำกับให้กับกระทรวงคมนาคมและกระทรวงมหาดไทยอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการดูแลด้านสิ่งอุปโภคบริโภคอาทิเช่น อาหาร น้ำดื่ม และสิ่งจำเป็นต่างๆนั้น เรามีการดูแลเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการ รวมถึงการจัดบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพและทั่วถึง รวมถึงแพทย์ฉุกเฉินในการที่จะคอยดูแลสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่พี่น้องประชาชน และการให้ข่าวสารข้อมูลต่างๆที่ถูกต้องทันต่อเวลา พร้อมกันนี้ ดิฉันขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนทุกท่าน ทุกสาขาได้ช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในยามวิกฤตครั้งนี้ด้วยค่ะ ส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประปา การไฟฟ้า เราได้มีมาตรการในการดูแล ต้องให้ได้รับความมั่นใจค่ะว่า ระบบน้ำประปานั้นยังสะอาดใช้ได้ ระบบไฟฟ้าต้องมีใช้สำหรับพี่น้องประชาชนค่ะ เราได้มีการสั่งการกำชับในการดูแลมาตรการต่างๆในการป้องกันไว้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงหน่วยงานทางด้านของการปกครอง การรักษาความสงบเรียบร้อยนั้น ก็ขอให้ดูแลและคุ้มครองให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกในการดำรงชีพ ตลอดจนความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ พี่น้องประชาชนคะ วันนี้ดิฉันขอให้พวกเรานั้นมีสติ ไม่ตื่นตระหนกจนเกินการค่ะ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ประมาท และตั้งมั่นอยู่ในความสงบ ตลอดจนติดตามรับฟังคำแนะนำของทางราชการ เพื่อให้ขบวนการจัดการต่างๆของรัฐบาล ได้ทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่และดีที่สุดค่ะ ด้วยเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ กับทั้งความพร้อมเพรียง ร่วมแรงร่วมใจกันของพี่น้องประชาชนชาวไทย ดิฉันมั่นใจค่ะว่าเราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ